เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานที่ดินให้กับกองทัพบก จำนวนพื้นที่รวม สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ สามงาน ยี่สิบสี่จุดสี่ ตารางวา ในพื้นที่คลองหก ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในทางราชการ และเพื่อสนองแนวพระราชปณิธาน สืบสานรักษาและต่อยอด ทางกองทัพบกได้นำที่ดินพระราชทานแปลงดังกล่าวไปพัฒนา โดยดำเนินการก่อสร้างและปรับปรุงพื้นที่เป็นสวนสาธารณะ ซึ่งจะก่อเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน และชุมชนที่พักอาศัยอยู่ในบริเวณโดยรอบอย่างยั่งยืนและเป็นรูปธรรม ที่สำคัญยังคงความเป็นธรรมชาติของพื้นที่เดิม และให้มีสิ่งก่อสร้างถาวรในพื้นที่ให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็น ซึ่งจะช่วยสนับสนุนให้ส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และภาคประชาชน ได้ใช้พื้นที่ในการสืบสานพระราชปณิธาน ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลายเป็นสวนสาธารณะที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ปริมณฑล รองรับการขยายตัวของสังคมเมือง และเป็นสถานที่สำหรับประชาชนทุกคนได้ใช้พักผ่อน และมีลานออกกำลังกาย ลานกิจกรรม ที่ประชาชนจะสามารถเข้าไปใช้ได้อีกด้วย ทั้งนี้ กองทัพบกได้เริ่มดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาพื้นที่ดังกล่าว เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีแนวความคิดในการออกแบบและการจัดสรรพื้นที่ ประกอบด้วย พื้นที่สำหรับกักเก็บน้ำ ปริมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลูกบาศก์เมตร พื้นที่สวนป่า จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ พร้อมจัดทำเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ภายในพื้นที่สวนป่า เส้นทางวิ่งและปั่นจักรยาน ความยาว สามพันห้าร้อยหกสิบ เมตร ลานจอดรถ ขนาดพื้นที่ สองพันสี่ร้อย ตารางเมตร อาคารสำนักงานจำนวนหนึ่งหลัง รวมทั้งอาคารห้องน้ำสาธารณะ ลานกิจกรรมสเก็ตบอร์ด สนามฟุตซอลพื้นคอนกรีต สนามฟุตซอลพื้นหญ้าเทียม และสนามเด็กเล่น ภายใต้แนวคิดสวนสาธารณะที่ยังคงความเป็นธรรมชาติของพื้นที่เดิม และให้มีสิ่งก่อสร้างถาวรในพื้นที่ให้น้อยที่สุด เท่าที่จำเป็น เน้นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว สร้างความร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่จำนวนมาก ที่ถูกจัดวางคล้ายป่าธรรมชาติ การปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามน่าอยู่ เป็นสถานที่พักผ่อนทางธรรมชาติแห่งใหม่ ในเขตพื้นที่อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันของชุมชนกับธรรมชาติ การสร้างระบบนิเวศที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน เป็นพื้นที่ออกกำลังกายที่เสริมสร้างคุณภาพชีวิตทั้งทางร่างกายและจิตใจให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไป เป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติ ปลูกฝังให้ประชาชน เยาวชน ได้รู้ถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ อันจะนำไปสู่การดูแลรักษา และใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน และกองทัพบกยังออกแบบให้เป็นพื้นที่รองรับน้ำหรือแก้มลิง ซึ่งเป็นโครงการอเนกประสงค์สำคัญยิ่ง คาดว่าโครงการนี้จะแล้วเสร็จในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้การก่อสร้างสวนสาธารณะดังกล่าว เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ โดยใช้ชื่อว่าโครงการสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อสวนสาธารณะว่า ทศมินทราภิรมย์ สวนแห่งความสุขและความจงรักภักดี